และต้องขอแจ้งกันไว้ก่อน รูปภาพที่ผมได้นำมาประกอบนี้เป็นภาพที่ผมใช้ AI สร้างขึ้นเองนะครับ ไม่ใช่ภาพจริง แต่ถ้าใครอยากจะดูภาพจริง ภาพจากเหตุการณ์จริง ก็สามารถหาดูกันได้ในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ ทั้งที่เป็นผู้ติดตามอยู่แล้วและคนที่เข้ามารับชมใหม่ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ก็รบกวนฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาประมาณนี้จากทางเรา วันนี้เราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของข่าวข่าวหนึ่งที่เคยโด่งดังมากในปี 2554 และเรื่องที่จะมาเล่าวันนี้ก็คือเรื่องที่เฮลิคอปเตอร์ตก 3 ลำในบริเวณป่าแก่งกระจานนะครับ เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม 2554 เฮลิคอปเตอร์แบบฮิวอี้ปฏิบัติการจับกุมผู้บุกรุกป่าไม้ในแก่งกระจานนะครับ ตามเนื้อข่าวของข่าวเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นเพราะสภาพอากาศปิดได้ส่งผลให้ฮอดังกล่าวเนี่ยตกลงไปที่ตะเข็บชายแดน และในวันที่ 17 กรกฎาคม ก็มีรายงานว่าพบผู้เสียชีวิต 5 ราย และต่อมาในวันที่ 18 กรกฎาคม ทางกองทัพไทยได้ส่งทีมช่วยเหลือไปรับศพโดยใช้เฮลิคอปเตอร์แบบ Black Hawk และก็ได้เลื่อนออกไปเป็นวันที่ 19 กรกฎาคม เพราะด้วยสภาพอากาศปิด จึงไม่สะดวกต่อการออกเดินทาง และในเฮลิคอปเตอร์เนี่ยก็จะมีทหารจำนวน 8 นายและนักข่าว 1 นาย ที่จะร่วมทีมไปรับศพ และผลก็ปรากฏว่าเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคเนี่ยก็ได้ตกลงไปในป่า ทำให้เฮลิคอปเตอร์เนี่ยแตกกระจาย ผู้ที่โดยสารไปในฮอก็เสียชีวิตทั้งหมด 9 คนนะครับ เบื้องต้นได้มีการลำเลียงศพลงมาบางส่วน และในวันที่ 24 กรกฎาคม ทางหน่วยได้ส่งทีมไปรับศพผู้เสียชีวิต ได้ส่งเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป 212 หรือฮท212 จำนวน 3 ลำ และผลปรากฏว่าลำสุดท้ายได้ตกลงไปในป่า และเพลิงลุกไหม้ มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้ 3 ราย และก็มีผู้รอดชีวิตจำนวน 1 ราย ได้ประสานงานโดยการนำรถรับศพมาเพื่อทำพิธีทางศาสนาที่จังหวัดกาญจนบุรีอย่างสมเกียรติ และในอุบัติเหตุครั้งนี้ก็ได้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเชื่อของคำสาปพม่าแดงและก็อาถรรพ์แห่งป่าแก่งกระจานขึ้นมา ป่าแก่งกระจานเนี่ยเป็นพื้นที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีขนาดใหญ่ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์นะครับ เป็นพื้นที่อนุรักษ์ที่ถูกเสนอให้ขึ้นเป็นมรดกโลก แก่งกระจานเป็นพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก เต็มไปด้วยต้นไม้ลำธาร แล้วก็มีพื้นที่ กล่าวขาน ของพื้นที่อีกหนึ่งอย่างคือเรื่องลี้ลับ เมื่อหลายปีก่อนข่าวอุบัติเหตุที่โด่งดังทั่วไปก็ยังมีเรื่องราวลี้ลับที่เขานำมาเชื่อมเข้ากับเหตุการณ์ครั้งนี้อีกด้วย จากการให้การของเจ้าหน้าที่เล่าว่าในตอนที่พวกเขาเข้าไป ค้นหาผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ได้ปรากฏภาพของชายสองคนในภาพถ่ายที่มีเปลวไฟกำลังลุกไหม้ แล้วก็หายไปอย่างไร้สาเหตุ และข้อมูลของกล่องดำก็บ่งบอกว่าเฮลิคอปเตอร์2ลำแรกที่ตกก็อาจจะเกิดจากอุบัติเหตุจาก ทางสภาพอากาศ แต่ลำสุดท้ายนั้นได้สูญเสียการควบคุมอย่างไร้สาเหตุ จึงเป็นที่เล่าขานกันต่อกันว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคำสาปของชาวกะเหรี่ยงโบราณที่มีความโกรธแค้นกองทัพไทยมาแต่อดีต ยุคสมัยหนึ่งมีกลุ่มที่ใช้ชื่อว่าพม่าแดงได้ลุกล้ำเข้ามาในเขตชายแดนของแก่งกระจาน เพื่อลักลอบล่าสัตว์และค้าของเถื่อน สร้างความเดือดร้อนจนทางประเทศไทยต้องส่งทหารไปปราบปรามกลุ่มนี้ แต่ผลลัพธ์กลับเป็นความพ่ายแพ้ของทหารไทย ส่วนพม่าแดงกลับหลบหนีเข้าไปอย่างไร้ร่องรอย ความพ่ายแพ้ที่ยังเป็นปริศนา เพราะทหารไทยทั้งชำนาญเส้นทางและภูมิประเทศมากกว่า แต่กลับเสียท่าอย่างประหลาด เรื่องเล่าหนึ่งได้กล่าวว่า พม่าแดงได้รับความช่วยเหลือจากหมู่บ้านกะเหรี่ยงโบราณที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แห่งนั้น ตำนานกล่าวว่า ชาวบ้านกลุ่มนี้เชี่ยวชาญทางไสยเวทมาแต่อดีต และส่งต่อมนต์ดำเหล่านั้นสืบทอดกันมาจนปัจจุบัน หัวหน้าของหมู่บ้านนามว่าคออี้ เป็นพรานที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับศาสตร์มืดและมนต์ดำ มีอายุถึง 103 ปี ในเวลานั้น ได้มีผู้คนสันนิษฐานว่าเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกที่เกิดขึ้นจากคำสาปแช่งของชาวกะเหรี่ยงโบราณที่มีความแค้นต่อทางการไทยเคยขับไล่พวกเขาออกจากพื้นที่ของพวกเขา และเรื่องราวความเชื่อที่ได้เล่ามานี้ก็อยากให้เพื่อนๆพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ ถ้าผิดพลาดตกหล่นประการใดก็ยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปเนื้อหาประมาณนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาประมาณนี้จากทางเรา ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ